สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิวพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมในโซนบางนาค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า The Monish บางนาค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่แขวงบางนา เขตบางนา กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ ทั้งจากถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้า และก็ยังอยู่ใกล้กับสถานี BTS บางนาอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังสามารถเข้าเมืองแล้วก็ออกนอกเมืองได้สะดวกสบายค่ะ จากทางด่วนเฉลิมนครอีกด้วยค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้อง CCTV ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกบ้าน นอกจากนี้มีทั้งล็อบบี้ขนาดใหญ่ไว้รองรับแขกค่ะ มี mail box นะคะสระว่ายน้ำเป็นระบบน้ำเกลือค่ะ มีทั้งสวนหย่อม สนามเด็กเล่น และก็ยังมีฟิตเนสให้ลูกบ้านได้ออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ รอบๆ โครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่แพ้กันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ทั้งเมกะบางนา เซ็นทรัลบางนา และอีกหลายแห่งค่ะ อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลหลายแห่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งโรงพยาบาลศิครินทร์และก็โรงพยาบาลไทยนครินทร์ค่ะ เอาเป็นว่าโครงการนี้ถ้าเกิดท่านใดที่อยากได้คอนโดมิเนียมในโซนทำเลศักยภาพแล้วก็ไม่ควรพลาดค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมด้านในของตัวห้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วค่ะ ห้องนี้เลขที่ 1462/20 อยู่ที่ชั้น 7 ของอาคาร C เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 29.98 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องนั่งเล่น เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งด้านหนึ่งได้มีการ built-in เป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้เก็บของไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกด้านหนึ่งท่านสามารถวางเป็นโซฟาหรือว่าจะวางเป็นชุดโซฟาขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวห้องค่ะ เราก็จะมาเจอกับโซนของห้องครัวนะคะ ซึ่งท่านสามารถใช้ partition ค่ะกั้นตรงนี้เพื่อกั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนก็ได้ ในส่วนของห้องครัวมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ ทั้งตู้สำหรับจัดเก็บของ ซิงค์ล้างจาน เตา แล้วก็ hood ดูดควันค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถวางตู้เย็นได้ด้วยนะคะ ถัดจากห้องครัวจะมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ สามารถเดินออกมายังพื้นที่บริเวณระเบียงของห้องได้ค่ะ ซึ่งท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างได้นะคะ สามารถวางเครื่องซักผ้าแล้วก็สามารถตากผ้าได้ค่ะ และจากระเบียงท่านสามารถชมวิวสวยๆได้นะคะ เพราะว่าห้องนี้อยู่ที่ชั้น 7 ค่ะ เมื่อมองออกไปก็จะพบกับสระว่ายน้ำด้วยค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องนอนค่ะ โดยมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ภายในห้องนอนก็จะมีฐานเตียงนะคะ ที่มีลิ้นชักอยู่บริเวณใต้เตียง เพื่อสามารถใช้เป็นที่ในการจัดเก็บของได้ค่ะ และภายในห้องนอนยังมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ยังมีมุมที่เหลือค่ะที่ท่านสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะวางโต๊ะบริเวณปลายเตียง เพื่อวางทีวีไว้ดูในห้องนอนได้ค่ะในห้องนอนจะมีหน้าต่างบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ และสามารถเปิดระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดเดอะนิช โมโน บางนา เริ่มต้นบนทางคู่ขนานบางนาตราดหน้าเมกะบางนา จากนั้นขับตรงไป 5.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเดอะนิช โมโน บางนา ตรงเข้าไปในซอย 200 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คอนโดมิเนียมห้องนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ตกแต่งอีกเพียงแค่เล็กน้อยก็สามารถลากกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้แล้วค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถาม และขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ แล้วก็คอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่า EP นี้เวลาของมิวหมดลงแล้ว ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ